ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ4ช่องทางการติดตามช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168สนอกสนใจนะครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศรวมถึงลายเสียงมวยและลายพิมพ์นะครับรวมถึงกีฬาอื่นๆท่านสามารถติดตามดูได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธากลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตี อ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลยูโรป้าลีกและฟุตบอลยูฟ่าคอนฟาเรนซ์ลีกค่ำคืนนี้มีไม่ต่ำกว่า40คู่นะครับคู่แรกที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จากวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลยูโรป้าลีกเป็นการเจอกันครับระหว่างทาง FC ปอร์โตยอดทีมแกร่งประเทศโปรตุเกสเปิดสนามโดดากราเอสตาดิโอนรับมือกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแกร่งประเทศอังกฤษนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการนะครับแข่งขันในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับก็คือทางปอร์โต้นั้นก็มีทางวิกตอร์บรูโน่คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางนะครับแมนยูนั้นก็มีทางเอริกเดนฮาร์ดคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางปอร์โต้มีชนะ3แพ้ไป2ล่าสุดเป็นฝ่ายชนะอารูก้ามา 4-0 ส่วนทางแมนยูผลงานมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดนี้เปิดบ้านครับแพ้ให้ทางสเปอร์มา 0-3 ฟุตบอลคู่นี้ราคาเลยเปิดเสมอทางแมนยูอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับ สำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางปอร์โต้ครับเป็นด้านของวันนี้ line up นักเตะครับจะเป็นด้านของระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าดีอาโกคอตตายืนเฝ้าเสาให้ทางปอร์โต้สี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าซาวมาริโอกับทางเจ้าเซเปโตรรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าฮานูเฮนเปเรสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าฟรานเซสโกมูรานะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กของทางปอร์โต้เจ้าบ้านส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นเจ้านิโก้ครับกอนซาเรสกับทางเจ้าอาดัมเปเรล่าครับและทางเจ้าเปเป้นะครับรวมถึงวัสโกซูซ่านะครับก็เป็นสี่แดนกลางครับของทางนะครับปอร์โต้นะครับวันนี้กองหน้านะครับตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าลากาโน่นะครับวันนี้นาป้อยเป็นทางเจ้าซามูโอมุราเลบิออนนะครับก็เป็นรายชื่อของทางปอร์โต้ครับในด้านของวันนี้ทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางคู่มาเยือนกันบ้างทางแมนยูสำหรับการจัดทัพของทางแมนยูด้านของวันนี้นะครับ line up นักเตะเป็นด้านของระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอังเดโอนาน่ายืนเฝ้าเสาให้ทางแมนยูสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นทางเจ้ามัตไทเดริกกับทางลีซานโดมาติเนสรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้านุชแชร์มาราฮุยนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้าดีอาโกดาโร่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟครับของทางแมนยูนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะมาทางคริสเตียนอีเล็กเซนนะครับกับทางเจ้าครับมานูเอลครับอูกาเต้ครับและทางเจ้าอามัดเดยูอาโร่ครับและทางเจ้าบูโน่เฟร์นันเดสนะครับก็เป็นสี่แดนกลางครับของทางแมนยูวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้ามาคันเลสฟอร์ดวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้ารัฐมุทฮอยลุนนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับส่วนตัวผมเมธานะครับราคา rate เปิดเสมอนะครับทางแมนยูแมนยูนี่สถานการณ์ภายในทีมก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับเป็นฟุตบอลสไตล์เตะไล่โค้ชอ่ะวันนี้ผมดูว่ามาเยือนแบบนี้เนี่ยผมดูว่ามีเสี่ยงที่จะกลับไปมือเปล่าฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาขอชี้ไปทางเจ้าบ้านทาง FC ปอร์โต้วันนี้จะเฉือนชนะทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับคู่ต่อไปครับเป็นด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้คู่ต่อไปฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูโรป้าลีกฟุตบอลค่ำคืนนี้คู่ต่อมานะครับเป็นด้านของวันนี้นะครับไฟเรนวารอสซี่ครับวันนี้เจอกับทางสเปอร์นะครับฟุตบอลคู่ที่ผมชอบทางสเปอร์นะครับคู่ต่อมาลาซิโอเปิดบ้านเจอกับทางนิสนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบบอลรองทางนิสนะครับคู่ต่อมาเรอัลโซซิดัดนะครับวันนี้จะชนะทางอันเดอร์เรสนะครับแล้วคู่ต่อมาครับออฟเฟนไฮครับวันนี้เปิดบ้านเจอทางดีนาโมเคียฟรองดีนาโมเคียฟนะครับคู่ต่อมาสวาเวียปาร์ครับเจอกับทางอาเจกวันนี้รองที่ทางอาเจกนะครับวันนี้นะครับคู่ต่อมาครับโอลิมเปียกอสครับวันนี้เจอกับทางบราก้าครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบโอลิมเปียกอสและคู่ต่อมาครับคาราบักนะครับเจอกับทางมัลโม่รองที่ทางมัลโม่นะครับและคู่ต่อมาวันนี้แอตเลติกบิลเบาครับนี้เปิดบ้านเจอกับทางอักมาผมชอบทางอักมานะครับอ่ะวันนี้ก็คัดให้เน้นๆนะครับ7คู่กับเป็นเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับกับการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลและครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ